สวัสดีครับ มื้อนี้พามาชมนี่เลยครับ ทีเด็ดร้านอาหารข้างทาง ซี้นหลอดครับ ซี้นหลอด เนื้อแดดเดียวครับ กับหมูแดดเดียว เป็นจั่งใด เป็นจั่งใด
เลือกได้เลยไหมคะ
เนื้อ 25 บาท พริกหมู 20
อ๋อ อย่ามาแล้ว
เนื้อ 25 บาทครับ ส่วนหมู 20 บาทครับผม ห้อยเรียงราย วุ้ย เป็นตาแซ่บคักพี่น้อง เห็นแล้วนะ ความหิวระดับ 100 ครับตอนนี้ บ่แม่นหยังดอกครับ เรื่องหมูแดดเดียว เรื่องเนื้อแดดเดียวก็ความหิวก็อีกเรื่องหนึ่ง เจ้าของร้านนะ เจ้าของร้านสาวส่ำน้อยเป็นตาฮักคัก ก็เลยทำการอุดหนุนเพิ่นจักหน่อยครับ ให้กำลังใจ บางรักหมูร้า บางรักหมูปลาร้า สุดยอดครับพี่น้อง ผ่านไปผ่านมาก็แวะชิมแวะเบิ่งได้เด้อครับพี่น้อง พิกัดร้านอยู่ซอยข้างโรบินสันบางรักครับ เปิดขายทุกวัน ไม่มีวันหยุด เสิร์ฟความแซ่บความนัวให้กับพี่น้องนะครับ ทอดแล้วยังบ่พอเด้อพี่น้อง แถมพริก แถมแตงกวา แล้วก็สิมีปลาร้าครับ ปลาร้าสับ ปลาร้านัว ซิกเนเจอร์ของร้านเพิ่นนะครับ ใส่กล่องให้ฟรีครับ บางรักหมูปลาร้า แนวนี้แหละครับที่ขาดบ่ได้ ตื่นเช้ายังเอาล้างหน้านะ ใส่แทนยาสีฟันน่ะ ปลาร้าน่ะ ย้อนว่ามักหลาย แต่เสียดายอีหลีครับ มีเจ้ากรรมนายเวรผมไปนำซื่อๆดอก คันแม่นเมียบ่ไปนำนี่ ทำการเหมาแท้ๆล่ะ เอ้า เว้ากันแน่แง่กันไปนำครับพี่น้อง ผู้ใดที่ผ่านไปผ่านมาก็อย่าลืมแวะครับ อุดหนุนน้องเพิ่นแหน่ครับ สดสะอาดอร่อยครับพี่น้อง หมูแดดเดียว เนื้อแดดเดียว ข้างโรบินสันบางรักครับพี่น้อง คิดฮอดเพลงนี้เลยครับ
เสียดาย เสียดาย อ้ายเอาเมียก่อน ได้พ้องามงอน ตอนนั้นมีครอบมีครัว แต่ก่อนแต่กี้ ไปลี้อยู่ไสทั่ว ตอนอ้าย